ครับพี่น้อง จับไหลไปนี่ ผม น้อง น้องเลิฟลี่เนาะ นี่ว่างไงเนาะอืม โอ้ยคนล้างมือเลย พี่น้อง โอ้ยจิ๋มมันดิ่นแห้ง ปลาสดครับ โอ้ย โอ้ยระวังเนี่ย โอ้โหเข้าปากเดียว
<laughs>
เข้าปากแล้วโอ้โห
บักเกลือไว้แล้วมันก็ตาย
เดือเข้าปาก
มันตายไม่ยากหรอกปาน
อืมสด อืมปลาสด อืม มือกองวะมือกองว่าทำกันน้ำลายใช่ เนี่ยได้ไง มันเข้าปากไปแล้ว โอ้ยเห็นแต่น้ำเลยแต่น้ำมือกันเลย รอทานได้ไหม ไปข้าวก็
รอทานจักหน่อย
ครับแม่สองสามคนกลางห้องไอ้ท่ากับบริ ถึงขนาดนั้นดอก ว่างๆค่อยมา อยู่หน้าไผ่หน้ามัน ครับ พี่เกา โอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ๋ย หาปลามาแล้วก็มาเฮ็ดกินว่านี่
มีที่สอบทานไหมทานกล้าไหม
ฮะ
ทานกล้าอยู่นี่
เอา
นั่นท่าน
บมันบ่ทันเลยล่ะ
ท่านซุ่มนี่เลย
เออ เจ้าของเอาท่านั้นมาใส่ดอก
แบบใด
ให้ไอ้ถ่ายเว้ยพัดจนปิวรอบนึงเนาะ
เออ
เออ เขาได้การต้นนี่
เอาลงปลาลง
ลงเรียบบ่ ซ้ำเกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยวเลยอีสานแล้วสุดๆที่ดินเนี่ยบัตร
ดินได้บ่เนี่ยบอกขึ้นก่อนเอาใส่หีบก่อนเราจะมาวางเทีเดียวจังซี่แหม
ขออนุญาตได้พี่น้องด้วย
ปลาตะเพียนเพิ่นมัก เฮ็ดส้มหรือลาบเนาะพี่น้องมันก้างหลายแต่ว่าอันนี้ก็สิลองย่างเบิ่ง
ปิ้งเอาแล้วย่างเอา
ลาบเกลือเรียบร้อย
หมันอยู่ มันในกับหมันอยู่ สดมันสดพอด ภาพเป็นสีรถ
อืม แม่น เอามาทำเบิ่งตอนสุกเด้อพี่น้อง พี่น้องจ๋า
สดๆเลย สด หางยินนี่ปั๊บปั๊บปั๊บ หางยิน
เมื่อแม่นั่งขี้ ปัจจัยสำคัญ
เออ
เคลื่อนยังเนี่ย
แซ่บหลาย
ฮะอิโนโมโตะ
อายิโนโมโตะขันบ้านเฮาเนาะเออ
ทากะละ สิบบาทพวกนี้หมดเลยเนาะ
โอ้ยอย่าใส่เบิดเด้ ใส่เบิดนี่แซ่บโพด
<laughs> เอา บ่คือบ่คือ
เออแต่หัวสิหล่อน ใส่หลายบ่ได้
อ่าบ่เด้
นัวใส่หลาย
โอ้โห
ไอ้ของเขาเจ้าบอกมาว่าผงชูรสบ่บ่บ่ได้ในหัวร้านเด้
อ๋อ ใส่หลายแซ่บหลาย
สบายสบาย
แม่นครับ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
แม่นครับ
อืม
บ่มี คนนอกเป็นทางการไว้ให้เฮ็ดให้คนหัวร้าน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
กินมาแต่ใดเท่าใดก็หัวบ่แล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ๋ย
ยังล่ะ
อืม
มะนายโคกเถอะเนาะ ปรึกษาโคกไหมเนี่ยเด้อนี่
โอ้ยมัน ขึ้นหน่อยแท้ได้ใจแท้ไหนพกเลย
มันมันมันครกตำน้ำจิ้มด้วยนี่
อืม
ตำในพอเราพี่น้องอยู่ทง
พี่น้องนะครับตามไปหุ้งเนาะมาดิ
หาบ่ได้
หุ้งปีปลา บรรยากาศดีๆนะพี่น้องเนาะ โอ้ยครับพี่น้องเนาะ
อ๋อ ของแซ่บอยู่ที่อันนี้พี่น้องเอ๋ย
อืมปลาแดกแซ่บปลาดานัวเฮา
บ่บอก
ต้มพร้อม
บ่บอกยี่ห้อก็แล้วกันเนาะ
เออปลาแดกต้มพร้อม
ไม่บอกยี่ห้อก็แล้วกันเนาะ
เออ
ยี่ห้อเลิฟลี่อีสานบ้านโคก
เบ้า
รอติดตามเด้
คักโพดปลาแดกบ้านเฮาแซ่บหลาย้
เอ ย
นัวลึก
ขันแซ่บบ่นี่ เฮ็ดได้วะติ
เฮ็ด
ครับแม่น
ขั้นตอนแรก เดี๋ยวพี่น้องเอ๋ย น้าวนี่ไม่ต้องบีบ ปาดลงไปเลย
ปานเลย
บ่ขมแต่ว่าอย่าไปตำเปลือกมัน
โอ
อ่าแบบนี้
้ อืม โอเคเทศโอเคเรียนมันเฮา โอเคเครียดเนาะบางคนโอเคเครียด
แม่
บางคนโอเคเรียนครับ
ตัวเรียนอันข้างเมืองเล่าว
บ่
ข้างไหนเขาเอิ้น
โอ้บ้านบ้านบ้านเป็นใจก็เอิ้นบ่เคเรียนกันได้บ้านไอ้ อืม
มะเขือเทศ
เทศ บ้านเฮา
เอาใส่ลงไป ขอใส่บางหน้าสองลูกเพราะว่าโบบีบนะครับใส่ไว้เลย หมุนเข้าไปปึ๊บ
Okay.
นี่ แค่นี้ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
โอ้โหขาดบ่ได้
ใส่ลงไปโดยไม่ต้องตวง
อืม
พอ
อืม
เอาตามไอ้บักฮุ้งเขามี
ต้องหมด เออ ขอบคุณน้องที่มาตับมาคู่สุกินวันนี้โอ้สุดยอดที่เก่าน้องเอ้ยอยู่กลางช่วงกลางสวนกันเลย
แล้วก็ใส่มะละกอลงไป
อืม
โอ้ยโคกไหม
ตำได้ซ้ำตำ จักจานหนึ่งพอดี
อืม
จานละเศร้าเขาเอิ้น
จานละโคกละสามสิบบาทเนาะ
เออสามสิบบาทปานเท่าเอา
สอนเสร็จแล้ว สอนทุกคน
หัวเลยบ่มีส่วนอีก
มีอยู่สอนอยู่นี่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้เริ่มดีฮะ
ใส่เลยพี่น้อง <laughs> เหมือนตำของให้หน่อย
นี่นะมันแซ่บ
นัวหอรวด แต่เพิ่งเก่า
สากแง่ก็โคกพี่น้องเอ๋ย ใส่หาหกเลยนะ
โอ้หอม
ผมยังธรรมดา
อืม
มือกล่องเล็กเป็นยังเครื่องหมดกัด หอมแล้วกินหิวเข่ามือกล่องเข้ามาเลย แล้วพันมีพันเริ่มเพิ่มทั้งหมดเลย
เออครับ
ครับ
เพิ่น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 เอิ้นมาเป็นของผู้กำกับอะนะ แต่ว่า
ผู้ผู้กินกลับมาบัดมือนี่
เฮ้ยเป็นเปลี่ยนเป็นผู้กินกับหมดละ
เอา
ชิมมันก็ได้
ซิมครับครับพี่โอ้ย เป็นได้ไง
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ยุ่นบ่
ทำตับ
แซ่บคือเก่า
โอเค มา มาขนมจีนดิ
อ๋อตำหูไหมสวดรวด
อืม
มุ้ย ตรงสี่แบบนี้
โอ้ส่องส่องใหญ่เพิ่นไทยกินพื้นที่เนาะเนาะ
โอ้โห
พี่น้องดูตา
ส่องน้อยนี่เข้าไว้เลย
พี่น้องเมืองโคกด้วยครับหน้าพ่อกันเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยว่าติดตามโคกไงน้ำได้แค่นี้
โอเค เออ
ได้แค่นี้พี่น้อง เอาว่านี่มาครับแซ่บนี่กัน
เอา เหยียบของคุณแม่นะครับ โอ้ของแม่หลายๆ ครับ
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวไม่ออกนามนะ
ครับ
เดี๋ยวของเรือบีสิบห้าเห็ด
ครับ
นี่ปลา
ใส่บริอันเพิ่นใส่เศร้า
ปิ้งปลา ปิ้งปลาตำหุ่ง
ผมงง
ง่ายๆนะครับพี่
แซ่บ
พี่น้องพี่น้อง
เนาะแซ่บเพิ่งเก่า
เอาคนละตัว
ใส่ เลขตัวบุนี่
หาหกตัว
สี่ห้าตัวครับพี่น้อง โอ้ย โอ้สดสดสด
บ่พาไปกินละ
ฮะ
โอ้ยแล้ว
กินได้บ่เอา
หิว
อืม
อืม
ติดแล้วติดแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปเตี้ยเดี๋ยวพี่น้องว่าจะว่า
ผักป่น อืม บ่ข้ามือ อืม
อืม แซ่บไปแล้วนะ
อืมมือคักแล้วมื้อนี้ เอาของคนน้องบ่เนาะ เอาที่บังเนาะอืม
มาละ
อืม
เออ
กันบ่ฮอดกัน
อืม ผัก
ผักหยังเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นผักหยัง มีผักกันจอง
กันจอง
อืมเก็บเอาเนาะ
เก็บหน้าเฮา
ผักกาดขาว
กาดขาวอันต้องซื้อเพิ่นมาพี่น้อง
เออแต่เขาบ่ได้ปลูกเนาะอืมเขาบ่ได้ปลูกปลูกได้อยู่แต่เขาบ่ได้ปลูกเนาะ
ปลูกบ่ได้
อื้อหือ
อืมแต่มึงละกินหอดพันตัวเนี่ย
อืม ยอดทุกคนทุกคน
เราไปสิมากินนั่นตรงดอกมันไหมพี่น้อง ดอก แต่ตรงนี้บ่ค่อยกินเด้มันขม <laughs> กินเลย
อีหลีบ่ โอ้ แม่นบ่ เอาสิมัน
ตรงดอกมันบ่ค่อยขมนะ
ไฟมักขมจักหน่อยเลย ช่วงนี้บ่ได้กิน บ่ได้กินก้อยงัวเลย
เอ้ยเดี๋ยวจัด
เดี๋ยวไปจัดไหม
ไปจัดไปจัดวันที่สิบมันกินได้แล้ว
อืม อืม
อบอวลไปด้วยเสียงรถปั้นหน้าพี่น้องเอ๋ยข้างๆ เจ้าปั้นหน้า
อืม มือกล่องไว้แม่ มือกล่องไว้อยู่มือกล่องเอาแล้วมือกล่องมือนี่
เป้าด้วย
ครับ
ประมาณอ๋อ เป็นมือลุยเลยพี่น้อง
ครับ
แต่ว่ามักมักอีหรือมักตีน
แซ่บเลยเนาะ
เยอะเลย
ผักเกษตร ขนมจีนพอ
อืม อืม ถึงขั้นต้นแล้วกัน
<laughs>
เด็ดมากไหม
นี่ก็อย่างกินข้าวต้มเลยพี่น้องเลย
พอดีตัดไม้มันปรุงไม้งามแฮะ
ครับ
บ่มีเพียบ่มีหยังฝนตกใส่พอดี
อืม เอาเรียบดีให้ตำหุ่งเสร็จ
ฮะ
มีสูตรมีหยังบ่นี่ ตำหุ่งนี่
อ้าวแม่ค้าตำบักหุ่งเก่าด้วยนี่
บ่ โอ้
โอ้บ่ทันบอกพี่น้อง
อืม
เคยขายตำบักหุ่งเก่า
ตำหุ่งแซ่บนะ
สิกะประมาณเครื่องปรุงเป็นพี่น้องเอ้ย
อืม ครับ สุดยอดดีพี่น้อง
อันนี้เฮาเฮ็ดเดาๆเนาะแต่ว่าก็แซ่บเนาะ
ลองมาชิม ครับ
ครับหาเปิดร้านก่อน
อืม
เอาก็เปิดมาแล้วดิ แต่ว่ามันเจ๊งพี่น้อง <laughs>
อืม
ย้อนบ่มีเวลาเฮ็ดบ่ทัน อืม <laughs> เปิดมากินข้าวเที่ยงมาเด้อ
ขออนุญาตเด้อบ่ได้มื้อนี้กล้องมือกล้อง
มือกล้องมือมือกล้องกินนำ
อดบ่ได้อีกแล้ว มือกล้องอดบ่ได้มากินอีกตลอด
แต่มือลุยเลย
ครับ
ไปบ่ได้นะครับพี่น้อง
อืม
ว่าเสียเปรียบมาหลายไอ
เดี๋ยวไฟแล้ว
เออ เสียเปรียบมาหลายอะไร
อืม
หลายคลิปแล้วนะ
หิว มันหิว
อืมแล้วแล้วกล้องเสียเปรียบมาหลายคลิปแล้ว
อืมอืม เอาลุยน้ำมื้อนี่อืม
เอาเลยนะครับ
ตัดลำเพิ่นเฮา
ฮ้อน
โอ้
ๆลมก็มีสิเฟสบัดนี้
อืม
ด้วยบ่
อืม อืม
กินไม่พริกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม <laughs> ชอบ อุ้ยผักสด ผักดอก หาปีใหม่มันก็แซ่บ มันสินัว รสชาติมันสิหวานไปไหม ต้องได้สดๆเด้
อืม
เอาตู้เย็นแล้วบ่แซ่บเด้
แม่ง
ครับ
เนี่ยเตรียมเลย
อืม
คุย เนี่ยอยู่บนมัน
ท่านคัดจังบาทได้ไหมเอาจังบวกกัน
นะ
คัด
ขัดทั้งขัดทั้งคู่เลย
คัดจังบาทนะอืมทั้งคู่
ขัดทั้งคู่เลย
คนละบวกมันแซ่บกว่านี้ อนุญาตน้ำเลยท่าน
คนอะไรอยู่บนน่ะได้ อยู่เตียงมัน
เอาไปร่วมกันครับ
อย่างนี้หมด
ครับพี่น้อง จับไหลไปเลย ผม น้อง น้องเลิฟลี่เนาะ มีว่างไหนเนาะอืม อืม น้องสาว <laughs> ได้ ไปไปมาตัดกันเราเด้อ พูดหลายๆ อืม เป็นนะฮักครับเลิฟลี่ เลิฟลี่เป็นนะฮักเป็นคนนะฮักตำหุ่งแซ่บ โชคดี รสชาติบ้านๆเท่านี่ตำหุ่ง
กินแซ่บแล้วมันหิวเขา
หิว
หิวเขา
<laughs> หิวเขา มันแซ่บน้องตำแซ่บอืมตำหุ่งแซ่บครับพี่น้อง
มารอบนี้เป็นรอบที่เลยเหรอ
อืม
รอบที่สองที่สาม
รอบที่สองครับ มาไปรอบที่สอง แซ่บ
มันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ออกมาบ่ทัน
ครับ
น็อก
ลิ้นจะรั่วเหรอ <laughs> เหี้ย แซ่บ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 ตรงนี้แซ่บ
เดี๋ยวสดๆใหม่นะนะ
ครับ
สดๆใหม่นะ
สดๆเด้อ เอาสดๆมาให้เลิฟลี่นะ
เดี๋ยวสดๆเลยพี่น้องเลย
อืม
เดี๋ยวจากต้นเลย
อืม
ตากล้องเด็ดให้
อืม มื้อนี้ตากล้องมาเฮ็ดหยังเนี่ย ข้าวกล้องกินอย่างเดียว <laughs> ลืมข้าวหิวว่าซั่นมันมา
อย่างเดียว
อืม โดนๆพี่ออกกล้องทีนึงดอก ใครอยู่ อืม เขียนแล้วกรอบ
กรอบ
กรอบดีครับ
ปลาปลาทันไข่ได้พี่น้องเอ๋ย
อืม ช่วงนี้หน้าฝนใครไปแล้ว
วางไข่ไปแล้ว
อืม อืมสด จากต้นเลย
บ่มีเพียบ่มีหยังเด้อพี่น้อง มันตัวน้อยกว่าเฮาดอกเนี่ย
ตั้งใจกินรสอืม
มันมีเพราะว่ามันถึกฝนไหมไหม
อืม
เลยจับ
อืม
คุยเลย
ครับคนขอบคุณครับ
จับจับ
อืม ว่างลง
แต่หลายคนว่าผักเกษตรใหญ่กินได้อยู่บ่ว่าซั่น
ไม่ใช่ง่ายกินได้บ่
เต้าบี้กินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เข้ากินไม่ได้หน่อยเนาะ เห็นบ่
นี่ประโยชน์บรพาใบเขียว
โอ้
ว่าเพิ่นไปเอียกอ่ะไปศาลนั่นศาลนี่อ๋อบ่เกี่ยวพี่น้องเอ้ยกินแล้วเบิด
ครับ
ยุคเขายามมาแพง
ครับ
<laughs> เดี๋ยว กินได้กินได้
โอ้ท่านด้วย พอละ
มันเป็นตระกูลหนึ่งของไอ้สตอ
เอา ไปแล้วครับ มือกล้อง
มือกล้อง
ยิ้มแล้ว
อิ่มแล้ว
มาครับ
กินมาแตะโดนแล้ว
โอ้ที่เสียแบบมูตลอด โอ้แซ่บแซ่บแต่มูแซ่บปากกาให้
เพิ่งถึงย่องใช่ไหม
ครับ
เพิ่งถึงย่องเลย
เนี่ย
มีมีอ่ายย่องมาอีกแล้วครับ
นี่บ่ แซ่บไอ้ตำสองรอบแล้ว
<laughs>
มาสองรอบไอ้จำได้เลย ก็พี่ตำหุ้งแซ่บ เป็นผู้ที่ตำหุ้งแซ่บ
ใส่วิชาเดาพี่น้องเดาเอา หอม
พวกน้อยเนาะ กันพวกใหญ่นี่ให้อยู่ พวกมันน้อย
ใส่กินข้าวพร้อมพี่น้องเลย แซ่บจ้า
ก็เลยตำยากเนาะ
<laughs> อยู่ไฮ่อยู่นาเขาคนเอาเนาะ
ทางคนนั้น ฝานแล้ว เทใส่คนเอาเลย
อืม
ก็มีแต่เพิ่งเอา
แซ่บบ่
ก็
ปลาร้ามันนัว
เอา อยู่ที่สูตรเนาะ น้ำหนักมือพร้อมตั้งแต่ ไปเจ้าพี่
วิธีกินส้มตำ
ครับ
ให้แซ่บมือเลยพี่น้องมือเลย
โอ้
บ่ติดโควิดอะเพราะเขามีแค่ส่ำนี้เขาบ่ได้สังคม
ครับ ไม่ได้ไปใส่อยู่ให้อยู่หน้าเขาเรา
บ่ได้ไปไสอยู่ไฮ่อยู่นา แซ่บ แต่ว่าผักอันนี้เราบ่ได้กินแค่ เราบ่กินแค่นี้ ดอกมัน <laughs> คุยลงไป ถ้าการรีบบ่กิน ผมแห้ง ต้องไปลวกเนาะ สี่ เป็นจริงครับ
บางคนก็ลวกเนี่ยบางคนก็กินสดเพื่อน อืม
ลวกปิ้งระเบิดระปน
อืมปิ้งแล้วอืมปิ้งบนกับแก้วไป ตาขึ้นไล่เนาะบัดนี้พี่ดอก <laughs> เป็นใจเริ่มตาไล่
แบบ แบบแบบ
แดดมันยังไง อืม
แบบเปลี่ยนสีป่ะ
สงสัย อืม
จิบของหน่อย นี่บ่เบิดทุกคน
นะครับ ตาคือสีไล่เนาะเด้อพี่
<laughs>
ตกใส่ใส่ปลาสด
อืมอ๋อ
ลาพี่น้องคนตัวกันแล้ว
ๆมาอีกแล้วมือกล่องห้องอืม โอ้ ข้าวขวด ปลาสดๆโอ้ข้าวขวด
ผักสดๆกินแซ่บๆเลย
ครับ
ตัดเข้าไป
โอ้ อืม เด้อพี่ ไอ้บ้าน มันช่วงที่แดดเมื่อไอ้วินวะ
แดดไล่
เดี๋ยวไล่บอก เออ ไอ้บ้าน คลิปนี้มันสำนีบ่ เนาะ
นะกินเริ่มอิ่มแล้วเนาะ
คลิปนี้สำนีเนาะเออเริ่มเริ่มพอดีแซ่บนัวอยู่หาน้องก็เลยมีความสุข
พี่น้อง
ครับหาน้องยังไงก็มีความสุข ขอบคุณน้องหลายๆก็มีความสุขตลอดที่หาน้องน้องหาแนวอยากได้กินชวนกินนี่ครับวิถีอีสานบ้านเฮา ครับในการใช้ชีวิตครับบางทีก็อยู่ให้อยู่หน้าแต่ละคนครับก็แวะมาหากัน ครับ โอ้แซ่บหลายมื้อนี้ ก็พี่เว้าเนี่ย ไอ้วินเดียด
ผมท่านไหนกินอยู่ <laughs> เอาแซ่บแซ่บ เอาที่พี่น้องเอ๋ย โอ้
เอามือกองยังแปะยังไงเบ้าเว้ย
เอากีฬาพี่น้องคนตัวเนาะ
ยังเบ้าเออเอา
เตรียมลาพาจากพี่น้องซ้ำนี่ทั้งสองช่องเลยนะจ๊ะเพราะว่ามันนี่ก็กินอิ่มแล้วพาพี่น้องมาหากินแบบบ้านนอกบ้านหน้าเขา
เออ ครับ เออ นี่แหละ ครับ
หาอะไรกินนั่นละพัก เด็ดคางหัวเลย
ตากระทึกเอา
เด็ดเต็มต้น ขอบคุณหลายๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากช่องอีสานเอ่อสิบสองศอกอีสานอินดี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับสิบสองศอกแล้วก็ฝากช่องเลิฟลี่สามารถโคด้วยกันแล้วกันนะครับ
แล้วก็ฝาก ครับ
เราสองคน
ครับ
ครับ
แล้วก็
ฝากช่องซอกแซก ซอกแซก Channel นะครับ
อันอันตากล้องตากล้องช่องยังก่อน
ซอกแซก Channel
แต่ว่าหิวนะเขา
เออ
ครับ
เดี๋ยวช่องบ่าวมีบ่าวบอยสิไปเยี่ยมเด้อเบิร์ดโควิดก่อนไปล่าวพอละ
ครับ ครับ มีโอกาสได้สิไปหาครับพี่น้อง
มีโอกาสจังสิไปนะครับเพราะว่าเพิ่นก็เชิญมาโดนแล้วล่ะ
ครับ ครับ
เพราะท่านได้ไปไปบ่ได้เอาง่ายๆนะ
ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลิฟลี่สามารถโคกสิบสองศอกอีสานอินดี้ด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครัับ
ครับ สวัสดีคร บ